สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนาพรเยาวธานีนะคะ ชื่อเล่นชื่อยิ้มค่ะ ปัจจุบันอายุ 27 ปีค่ะระดับการศึกษาจบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ สำนักสังคมศาสตร์เอกคหกรรมศาสตร์ประยุกต์ค่ะ ดิฉันเป็นผู้สมัครเข้าร่วมโครงการ The Smart City Ambassador หรือโครงการนักพัฒนาดิจิทัลรุ่นใหม่รุ่นที่ 2 ค่ะ ดิฉันมีความสนใจอยากที่สมัครลงที่เทศบาลตำบลแม่คำ เนื่องจากตอนนี้นะคะ เทศบาลตำบลแม่คำอะค่ะ เพิ่งจะทำโครงการ การส่งเสริมหมู่บ้านการจัดการขยะ ซึ่งกำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ ดิฉันนะคะเลยมีความสนใจอยากจะพัฒนาตำบลแม่คำให้เป็นเมืองสะอาด และก็เป็นเมืองที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยใช้สื่อโซเชียลเกี่ยวกับช่องทางทาง Facebook ออนไลน์ต่างๆ เป็นตัวสื่อสารตัวกลางในการสื่อสารให้กับคนภายในชุมชน แต่เนื่องด้วยอะค่ะประชาชนในบางกลุ่มนะคะ ยังไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับการคัดแยกขยะในแต่ละประเภท ดิฉันจึงเล็งเห็นความสำคัญเกี่ยวกับการคัดแยกขยะของคนภายในชุมชนนะคะ เพราะตัวดิฉันเองก็อยู่ภายในชุมชน ด้วยตัวของดิฉันเองก็อยู่ในยุคดิจิทัลอะค่ะจึงเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ เพราะว่านอกจากช่องทางการประชุมภายในหมู่บ้านแล้ว เรายังมีช่องทางทาง Facebook และก็สื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยในการแจ้งเตือนให้กับคนภายในชุมชนนะคะ หรือไม่ถ้าในกรณีที่คนภายในชุมชนบางกลุ่มเข้าไม่ถึงสื่อออนไลน์ เช่น Facebook ใช่ไหมคะ หรือว่า LINE เราก็มีสื่อตามเสียงตามสายอะค่ะ โดยเนื้อหาส่วนใหญ่ในการแจ้งเตือนคนภายในชุมชนใช่ไหมคะ เราก็จะเป็นเกี่ยวกับ การอธิบายการแยกขยะต่างๆ ข้อสงสัยเกี่ยวกับการแยกขยะภายในชุมชน การนัดหมายรับซื้อขยะรีไซเคิลภายในชุมชน แจ้งเตือนการเก็บทิ้งขยะภายในชุม
หรือว่าบางทีอะค่ะตัวของดิฉันเองอะค่ะ ก็จะแนะนำประชาชนในชุมชนเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Green to Gen นะคะซึ่งเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับขยะอะค่ะซึ่งตัวของดิฉันเองก็จะสร้างถังขยะขึ้นมาโดยผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ โดยภายในแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับ การสอนเกี่ยวกับขยะแต่ละประเภทมีอะไรบ้าง ขยะประเภทนี้เป็นขยะอะไร ขยะประเภทนี้เป็นขยะอะไร แล้วก็ขยะประเภทนี้สามารถบริจาคได้หรือไม่ โดยที่การที่เราสร้างถังขยะขึ้นมาเนี่ยค่ะ เราก็เป็นส่วนหนึ่งภายในแอปใช่ไหมคะ โดยประชาชนสามารถ เข้าไปค้นหาถังขยะ Green to Gen ภายในแอปพลิเคชันนี้ได้ แล้วก็แจ้งให้เราไปรับขยะ ที่บ้านได้ โดยในแอปเนี่ยจะบอกเลยว่าเราจะรับขยะประเภทไหนบ้าง เป็นอะไรบ้าง แล้วก็ ถ้าสมมุติว่า ขายขยะประเภทนี้ได้กี่บาท กิโลกี่บาทอะไรแบบนี้เลยอะค่ะ ก็เลยถ้าเกิดว่าประชาชนบางกลุ่มที่เข้าถึงนะคะ ในบางกลุ่มที่เข้าถึงตัวของดิฉันเองอะค่ะ ก็อยากจะแนะนำแอปพลิเคชันตัวนี้ เพื่อเป็นสื่อกลางในการ เชื่อมต่อคนภายในชุมชนกับ กลุ่ม คัดแยกขยะภายในเทศบาลของเราอะค่ะ